เมียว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  อ้าว อีหลาเหมียวนั่งหลับเสย <laughs> พี่น้องเคยเห็นแมวนั่งหลับบ่ครับ นี่ครับแมวนั่งหลับครับ เหมียวเอ้ยเหมียวเอ้ยคือบ่นอน นั่งเฮ็ดหยัง นั่งเฮ็ดหยังนอ ทุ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 นั่งอย่างเท่เลยนั่งหลับอย่างเท่เลย นั่นนั่นนั่นหูเมียคิงแล้วหูเมียคิงแล้ว แม่ลงแม่ลงแม่ลงซะอีหล่าแม่ลงซะ แซ็กซี่นางเห็นยังเว้ย คันง่วง โอ้ เก่งที่เฮือนหลับแล้วนอนลงแล้วโอ้ <laughs> นั่งหลับเสย
คุณพี่ครับช่วยเล่านิสัยของแมวนะครับว่าแมวตัวนี้เป็นนิสัยยังไงครับที่ชอบนั่งหลับอะครับ
แมวตัวนี้นะครับเป็นแมวเพศผู้ชื่อว่าไอเสือนะครับก็เป็นแมว ขี้เล่นนะครับร่าเริงแจ่มใส ชอบคอเคลียร์ครับแต่ที่สำคัญที่เห็นประจำก็คือนั่งหลับ หรือไม่ก็นั่งเฉยๆเป็นท่านั่งที่แปลกมากครับที่เพราะว่าผมไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นเลยล่ะแมวที่ไหนที่ว่านั่งนะครับแต่ไอเจ้าเสือเนี่ยชอบนั่งแล้วก็ชอบนั่งหลับชอบนั่งหลับก็ เห็นเป็นประจำอะครับชอบนั่งหลับนะครับ เหมียวเอ้ยเหมียว ไอเสือเสือ เสือ เสือ <laughs> มิดจัดเลย น้ำน้ำ เสือเอ้ยเสือ